เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อย ปี แห่งการสถาปนาสถาบันอัยการ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงฉลองพระองค์ ครุย Doctor of Law ของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ประเทศอังกฤษ และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงฉลองพระองค์ครุยเนติบัณฑิตไทย พระพักตร์ตรงด้านซ้ายมีอักษรพระปรมาภิไธยย่อ จปร ภายใต้พระมหามงกุฎ ด้านขวามีพระอักษรพระปรมาภิไธยย่อ ภปร ภายใต้พระมหามงกุฎ ด้านหลังกลางเหรียญมีเครื่องหมายของสำนักอัยการสูงสุด ด้านล่างมีข้อความว่าประเทศไทย และข้อความบอกราคา ชิดวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า หนึ่งร้อย ปี แห่งการสถาปนาสถาบันอัยการ เบื้องล่างมีข้อความว่า หนึ่ง เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยมีลายดอกประจำยามคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้าง น้ำหนัก เจ็ดจุดสาม กรัม ราคาณวันประกาศใช้ สอง บาท วันที่ประกาศใช้ ไม่มีนะครับข้อมูล เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสอง มิลลิเมตร ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม